ใครเห็นก็ต้องตะลึงงานแต่งคู่รักคนดังบนโลกโซเชียลของจีน สวยหรูอลังการอย่างกับหลุดเข้าไปในเทพนิยาย มันเป็นงานแต่งงานที่สวยงามราวกับหลงอยู่ในแดนสวรรค์ ภายในงานเจ้าบ่าวและเจ้าสาวต่างเปล่งประกายราวกับเจ้าชายและเจ้าหญิงในเทพนิยาย โดยเจ้าสาวคือจินยี่นัว ขณะที่เจ้าบ่าวคือหวังเหวยทั้งคู่โด่งดังมากบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะหน้าตาที่สวยหล่อสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก พวกเขารักกันตั้งแต่ตอนที่เป็นนักเรียนมัธยมปลาย และรักมั่นคงกันมาอย่างยาวนาน นอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดแล้ว ทั้งคู่ยังมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงอีกด้วย ในพิธีแต่งงานทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเลือกใส่ชุดที่หรูหราราวกับตัวละครในเทพนิยายทำให้เกิดภาพที่สวยงามราวกับความฝัน งานแต่งงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาว จึงกลายเป็นงานแต่งงานที่สวยงามมาก จนผู้คนเริ่มคิดว่ามันเป็นเทพนิยาย อย่างที่ลงให้ทุกคนดูนั่นเอง คิดเห็นยังไง เม้นมาคุยกัน